สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ และการออกเสียงคำศัพท์ เรามาเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ เจอไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ หน้าที่ สิบเจ็ด เขาให้ทำอะไรเอ่ย อ่า เรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะ ภาพปริศนาอาหารน่ากิน อ่า เขาบอกบอกว่า ลากเส้นต่อจุด หนึ่งถึงสิบห้า แล้วระบายสีภาพพร้อมบอกชื่ออาหาร เรามาดูขั้นแรกกันก่อน เขาบอกว่าให้ลากเส้นต่อจุด หนึ่งถึงสิบห้า เด็กๆลองดูสิคะ หนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า อยู่ตรงนี้นี่เอง เจอแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ลากเส้นต่อจุดกันเลยค่ะ มาดูตั้งแต่หนึ่งไปสองนะคะ ได้ไหมคะลูก ทำแบบนี้ ทำตามคุณครูพร้อมๆกันเลยค่ะ พอหนึ่งไปสองแล้ว ต่อไปก็ลากจากสองไปสามค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปสามไปสี่นะคะ อ่า ต่อไปก็สี่ไปห้าค่ะ สี่ไปห้าแล้ว ต่อไปจากห้าไปหกนะคะ อ่า ได้ไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ ก็จากหกไปเจ็ดค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไป จากเจ็ดไปแปดค่ะ เอาละ จากเจ็ดไปแปดแล้วเด็กๆเริ่มเห็น ดูเริ่มดูหรือยังคะ ดูออกหรือยังว่าเป็นอาหารอะไร อ่า เรามาลากกันต่อค่ะ ต่อไปจากแปดไปเก้าค่ะ ต่อไปจากเก้าไปสิบนะคะ เก้าไปสิบแล้ว ต่อไปสิบไปสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปสิบเอ็ดไปสิบสองนะคะ ต่อไปสิบสองไปสิบสามค่ะ และ สิบสาม ไป สิบสี่ ค่ะ ต่อไป สิบสี่ ไป สิบห้า นี่อันสุดท้ายแล้ว เด็กๆเห็นเป็นตัวอะไรคะลูก อ้าว เป็นอะไร บอกได้ไหมคะ ตรงนี้เป็นอะไรคะลูก เป็นขา ขาอะไรเอ่ย ขาไก่ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเห็นแล้วว่าอันนี้คือไก่ใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆก็ระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ อ่า เนี่ยระบายให้สวยงามเลย ตรงนี้เป็นส่วนของตัวไก่ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจานไก่ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะคอยชมผลงานเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งอัลบั้มนะคะ อ่ะ เรามาดูแบบฝึกต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบหนังสือภาษาอังกฤษปฐมวัยนะคะ เล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า สิบเอ็ด ค่ะ เจอหรือยังคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมทบทวน ให้เด็กๆออกเสียงคำศัพท์ ใช้สีตามที่กำหนด วงรอบคำศัพท์ที่มีความหมายตรงกับภาพ แล้วระบายสีภาพ อ่า เรามาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ คำศัพท์คำแรกคำว่า pan pan ออกเสียงตามคุณครูนะคะ แปลว่ากระทะนะคะ key key แปลว่ากุญแจค่ะ ต่อไป leg leg แปลว่าขานะคะ อ่า เด็กๆดูสิคะ เราจะวงคำไหนคะ แปลว่ากระทะ อ่า ก็คือคำว่า pan ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้วงกลมล้อมรอบตามสีที่กำหนด ตรงนี้เขากำหนดเป็นสีชมพู เด็กๆหยิบสีชมพูขึ้นมาค่ะ เราก็จะวงคำว่า pan แปลว่ากระทะนะคะ pan แปลว่ากระทะ พอเด็กๆวงกลมเสร็จ เด็กๆก็ระบายสีกระทะด้วยค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ เด็กๆระบายสีอะไรก็ได้ตามใจตัวเองเลยนะคะ ต่อไปมาดูแถวที่สอง อ่า คำศัพท์คำแรก jam Jam แปลว่าแยมใช่ไหมคะ เราเรียนกันมาแล้ว ต่อไปคำที่สอง owl owl แปลว่านกฮูกนะคะ ต่อไปคำศัพท์คำที่สาม nut nut แปลว่า ถั่วใช่ไหมคะ ต่อไปทีนี้รูปภาพรูปนี้คืออะไรคะ นกฮูก เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่แปลว่านกฮูกคือคำไหนคะ อ่า คือคำนี้นะคะ out out เด็กๆจะต้องวงกลมคำศัพท์คำนี้ด้วยสีอะไรคะ สีม่วงใช่ไหมคะ เขากำหนดให้เป็นสีม่วง เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็ระบายสีนกฮูกให้สวยงามด้วยนะคะ อ่า ระบายสีแล้ว ต่อไปมาดูแถวที่สาม คำศัพท์คำแรกนะคะ jam jam ต่อไปคำที่สอง pan pan ต่อไปคำที่สาม key key เด็กๆดูสิคะ กุญแจคืออะไรคะลูก กุญแจก็คือ key ใช่ไหม เด็กๆก็วงกลมคำว่า key ด้วยสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะ วงกลมเลยค่ะ อ่า แล้วก็เด็กๆก็ระบายสีกุญแจให้สวยงาม อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆจะระบายสีอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปอีกข้อเดียว อ่า มาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ อ่านตามคุณครู milk milk แปลว่านมนะคะ อ้าว อ้าว แปลว่านกฮูก และคำสุดท้าย leg leg แปลว่าขานั่นเอง เพราะฉะนั้นรูปภาพนี้เป็นรูปขาเด็กๆก็วงกลมที่คำว่า leg นะคะ ด้วยสี สีสีน้ำตาลหรือสีส้มเนี่ยนะคะ อ่าวงกลมเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีขาให้สวยงามค่ะ อ่าได้แล้วนะคะ ค่ะ พอเด็กๆทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มของแต่ละห้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะคอยชมผลงานเด็กๆนะคะ จะคอยตรวจให้ว่าเด็กๆทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเก๋ สวัสดีค่ะ